สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับต้องบอกว่าล่าสุดครับทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องเช่นเคยนะครับแล้วก็ใกล้โปรแกรมการแข่งขันที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในวันที่ สิบสาม นี้ในช่วงเวลาทุ่มครึ่งในการอุ่นเครื่องเจอกับสิงคโปร์ล่ะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยยอดในการจองตั๋วเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะต่ำเหลือเชื่อแหละครับล่าสุดเนี่ยเจ็ดร้อยใบเท่านั้นจากสนามนี่เป็นหมื่นนะครับโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้มาตามกันนะครับในส่วนของจู๊ด ซุนทรัพย์เบลวันนี้ให้สัมภาษณ์นะต้องยอมรับเลยครับว่าทัศนคติโคตรดีและยังชมนักเตะไทยว่าสุดยอดเล่นเหมือนสเปนเลยทีเดียวครับในขณะเดียวกันครับสื่ออาเซียนเนี่ยเล่นใหญ่จริงแล้วก็แรงจริงด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดมีการตีข่าวว่าทีมชาติมาเลเซียอาจจะต้องถูกแบนถึงสิบปีในการแข่งขันแล้วครับโอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นเสือเหลืองเนี่ยร้อนแน่นอนทั้งสมาคมนะครับและล่าสุดเนี่ยจะโดนผู้เล่นตัวเองเนี่ยฟ้องกลับสมาคมอีกเจ็ดคนโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องใหญ่จริงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับทุกท่านครับคือต้องบอกแบบนี้ครับก่อนจะไปทีมชาติไทยเนี่ยนะฮะโอ้โหผู้เล่นของทีมชาติมาเลเซียเจ็ดคนที่เขาถูกแบนไปเนี่ยเขาไม่ได้เล่นและโดนยกเลิกสัญญาจากต้นสังกัดเนี่ยเขาวางแผนกันแล้วนะจะฟ้องสมาคมฟุตบอลมาเลเซียเรียกค่าชดเชยเรียกค่าตอบแทนทั้งหมดทั้งมวลเป็นปีที่เขาจะต้องถูกฟ้องและไม่ได้เล่นเนี่ยนะครับคือตอนนี้ทางด้านของ New Straits Times เขารายงานนะครับก็เป็นสื่อชั้นนำของในย่านอาเซียนเนี่ยก็บอกว่าฟีฟ่าแบนผู้เล่นเหล่านี้ไปแล้วเจ็ดคนแล้วตอนนี้เนี่ยจะถูกนักเตะฟ้องเอาด้วยสมาคม เอฟ เอ เอ็ม หรือว่าสมาคมฟุตบอลมาเลเซียเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าเสียหายหลายล้านนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะเล่นไม่ได้ไงแล้วเขาบอกว่าเขากำลังพิจารณาจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจังนะครับไม่ว่าแบบไหนก็แล้วแต่ทางไหนก็แล้วแต่เพราะว่าตอนนี้พวกเขาหารายได้ไม่ได้ส่งผลต่ออาชีพการงานและการเงินของพวกเขาอย่างร้ายแรงเอ้านักเตะอาชีพเตะบอลไม่ได้ก็ไม่ได้ตังค์นี่ก็แย่เหมือนกันนะมีการพูดถึงนะครับบางคนสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมากเนื่องจากเตะบอลไม่ได้บางกรณีก็ถูกยกเลิกสัญญาแล้วเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่านักเตะทั้งหมดเนี่ยจะจ้างทนายความต่างชาตินะครับแล้วก็รวบรวมหลักฐานเพื่อพิจารณาความเป็นไปได้ฟ้องสมาคมซะเลยนะครับฟ้องซะเลยการที่พวกเขาเรียกร้องค่าชดเชยนั้นเนี่ยเป็นการที่เข้าใจได้เนื่องจากการโดนลงโทษส่งผลต่ออาชีพแล้วเขายังมีครอบครัวยังมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เขาจะดูแลกันยังไงนะครับตรงนี้มันก็น่าจะเป็นเหตุอันสมควรแหละนะไม่ว่าจะเป็นพาเมโล ฟากุนโด กราเซียส โฮกาเดโฮกาโดนะครับ มาชูก้านะครับ ฟิเกเรโดนะครับ เอราซาบาว เฮกเตอร์ เฮเวล คือพวกนี้นักเตะชั้นนำนะ เออ คือมีฝีเท้าดีเลยนะครับ พวกเขายังต้องโดนปรับเงินนะครับ แล้วฟีฟ่ากาหัวเอาไว้อีกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตังค์อีก จะอยู่ยังไงอะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางมาเลเขาบอกว่าใจเย็นๆ เดี๋ยวรออุทธรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าอุทธรณ์ฟีฟ่าไม่สำเร็จฟีฟ่าไม่รับฟ้องอะนะครับ ก็จะไปอุทธรณ์ศาลอนุญาโตตุลาการหรือว่า ซี เอ เอส นะครับ ซึ่งถ้าหากไม่ได้อีกล่ะ มันก็ไปกันใหญ่นะ แล้วตอนนี้เขาก็เลยทางเวียดนามเขาก็เลยบอกว่า อ้าว อย่างเงี้ยถ้าคุณอุทธรณ์ไม่ผ่าน แล้วคุณไปอุทธรณ์อีกศาลกีฬาโลกเนี่ยนะ คุณอาจจะต้องถูกสั่งห้ามเล่น สอง ปี หรือว่าสูงสุด สิบ ปี โอ้โห คือต้องบอกว่าถ้าโดน สิบ ปีจริงๆก็นั่นนะฮะ ยุบเถอะนะครับ นานจัดนะ นานจัดนะ แล้วอันนี้ส่งผลต่อโค้ชเขาด้วยบอกว่า อ้าว อย่างนั้นปีเตอร์ชคามอฟกี้จะอยู่ทำไมอ่ะ ไม่ต้องอยู่ไหมอ่ะนะครับ เพราะว่าตอนนี้นักเตะไม่มีแล้วก็จะคุมใครล่ะ เอาใครมาก็ได้ไหมอ่ะ แล้วจะโดนแบนอีกเนี่ย สองปีหรือ สิบ ปีเนี่ย โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วไม่ต้องมีโค้ชแล้วนะครับ ปิดไปเลยโอ้ ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะ สำหรับทีมชาติมาเลเซีย เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ย ฟีฟ่าเขาตัดสินไปแล้วว่าผิดจริง พอผิดจริงแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้ไงนะครับ มันก็จะถูกแบนต่อเนื่องยาวๆไปนะครับอ่ะว่ากันไปมากันที่ทีมชาติไทยครับ ลงสนามฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ในการลงซ้อมตั้งแต่วันแรกแล้ว เราก็จะได้เห็นและทีมชาติไทยช้างศึกของเราเนี่ยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างจริงจังเข้มแข็งนะครับ แล้วก็เข้มข้นนะ แล้วก็ลงซ้อมกันครบทุกรายนะครับ ก็ขาดเพียงเมื่อวานนี้ขาดปรเมศนะ ตอนนี้ก็ตามมาสมทบเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลที่ลงฝึกซ้อม เราก็เห็นความมุ่งมั่น เห็นความพยายามนะครับ แล้วก็นักเตะหลายๆคนก็เพิ่งจะ recovery เพราะว่าเพิ่งจะมีแมตช์เกม match day กันมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าร่างกายสมบูรณ์ทุกคนไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บนะ แต่ว่าต้องรอเช็คนิดนึงว่าอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศร้อนเนี่ย ทุกคนเนี่ยจะมีอาการป่วยหรือเปล่า แต่ต้องดูแลกันดีๆ เพราะว่าเล่นในบ้านไงในนัดแรก ทุ่มครึ่งนะครับ ในการเจอกับสิงคโปร์ ซึ่งการเจอกับสิงคโปร์เนี่ยทีมชาติไทยถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห เราชนะแบบท่วมท้นน่ะ ในการประเดิมสนามของฮัตสันเนี่ยเจอกับสิงคโปร์ถือเป็นบททดสอบนะครับที่น่าสนใจ สถิติไทยยังขี่กว่าเยอะ เจอกัน เก้า ครั้งหลังชนะรวดนะครับ ครั้งล่าสุดที่แพ้ย้อนไปเมื่อ สิบสาม ปีก่อนในศึกอาเซียนคัพ รอบชิงชนะเลิศเลกแรกที่จลัมบาซาเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแพ้ไปเนาะ แต่ว่าถ้ารวมสถิติแล้วเราชนะ สี่สิบเอ็ด ครั้งเสมอ สิบห้า แพ้แค่ สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ ประมาณ หกสิบ กว่าครั้งหลังสุดเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยแพ้เพียงแค่ สิบเอ็ด แต่ชนะถึง สี่ สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันและ เก้า นัดหลังชนะรวดนี่ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตั๋วในการเข้าชมเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องอย่าเพิ่งตกอกตกใจอะไรกันไปแต่ว่าการสนับสนุนเนี่ยในเกมนี้ก็ค่อนข้างน้อยไปจริงๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าคนดูเนี่ยเขาบอกว่ายอดจองจากไทยทิกเก็ตเนี่ยแค่แปดร้อยคนเท่านั้นหรือว่าเจ็ดร้อยประมาณเนี้ยเพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆเนี่ยมันเจ็ดร้อยไงตอนนี้อาจจะแปดร้อยก็ได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันน้อยเกินไปกับความจุสนามที่เป็นหลักหมื่นเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวคงจะต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วจะได้สักกี่พันเนาะอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะส่วนอันดับโลกล่าสุดช้างศึกภายใต้การนำทีมของฮัตสันเนี่ยเราอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบหก นะครับมีคะแนน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดสามหก คะแนนส่วนสิงคโปร์เนี่ยห่างกับเรา ห้าสิบเก้า อันดับนะห่างจากเราเยอะนะครับอยู่อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลกมี หนึ่งพันสามสิบจุดสี่เก้า คะแนนสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับชนะถึง สาม เกมแพ้ สอง เกมใน ห้า นัดหลังสุดนะครับขณะที่สิงคโปร์นะครับก็ ห้า นัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวครับเสมอ สอง แพ้ สอง ผลงานไม่ดีนะเอออันนี้ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยดูซิว่าจะสามารถเก็บชัยชนะต่อเนื่อง สาม นัดรวดได้หรือไม่นั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะครับในกรณีของจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลเนี่ยล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยนะครับสารภาพเลยนะครับในการเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยคือเจ้าตัวบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเคยตัดสินใจตั้งแต่สมัยอยู่ที่เล่นกับเชลซีแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วแหละนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีความคิดที่อยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยถึงแม้ว่าเขาจะมีโอกาสลุ้นในการติดทีมชาติอังกฤษเพราะว่าก็ติดเยาวชนทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็เคยบอกกับผมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับว่าเขาอยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยแต่ว่าก็ต้องดูโอกาสดูจังหวะดูความเหมาะสมซึ่งน้องเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เปิดเผยมากๆแล้วก็จริงใจมากๆนะครับในการที่จะพูดแล้วก็ให้เกียรติทีมชาติไทยเสมอตั้งแต่สมัยเขาอยู่กับเยาวชนท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วว่าเฮ้ยเนี่ยถ้ามีโอกาสเล่นให้กับทีมชาติไทยก็อยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้วก็ยังยกย่องอีกนะครับว่านักเตะไทยเนี่ยมีทักษะฝีเท้าค่อนข้างที่จะดีมากๆถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับลาลิก้าลีกสเปนเพราะเขาเล่นกับนักเตะในอังกฤษเนี่ยโอ้โหมันเป็นแบบความแข็งแกร่งของร่างกายวิ่งชน direct ฟุตบอลความแข็งแกร่งมีความโหดเหี้ยมของลีกนะครับแต่มันไม่เหมือนกับสเปนสเปนเนี่ยมันจะมีทักษะฝีเท้าที่ค่อนข้างที่จะแยบยลดีเทคนิคสูงนะครับพอมาดูทีมชาติไทยเนี่ยหรือว่านักเตะในสโมสรไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเทคนิคส่วนบุคคลค่อนข้างดีแต่ว่าเรื่องของสภาพร่างกาย physical นะครับหรือว่าความถึกความทน นะครับกับลีกของต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะไม่เท่าแต่ถ้าโดยรวมแล้วเขาบอกว่าโอ้โหลีกไทยแข็งแกร่งมากๆเลยครับแล้วก็นักเตะแต่ละคนทักษะฝีเท้าดีจริงๆนะครับเจ้าตัวก็ยังเปิดเผยอีกนะว่าเขารู้นะครับว่าหลายๆท่านก็คงจะเห็นเช่นเดียวกันเขาพูดตรงๆอ่ะคืออย่างที่ทุกคนเห็นอ่ะเขาไม่ค่อยได้ลงในสโมสรและเขาก็ผ่านในช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่แต่เขาว่าการที่มาเล่นให้ทีมชาติไทยเนี่ยเขาจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามจะโชว์ฝีเท้าเต็มศักยภาพของเขาอะนะครับคือต้องยอมรับว่าทัศนคติดีมากๆนะสำหรับจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังบทสัมภาษณ์เต็มๆกันได้เลยนะครับ
ครับอยากให้จู๊ดพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ทราบว่าตัวเองติดทีมชาติไทยหน่อยครับ
Let's talk about like uh, your first noticing after you got like Thai national team called up.
Yeah, I, I had a text from someone close to me um, uh, to, to, to tell me that I got called up for the, for the international. And at first, you know, I was very excited. The first thing I do is call my mum. Um, you know, I've been speaking about it with my family and other people for years now. And it's something that I've always wanted to do and wanted to, to do in my career. Um, and yeah, as soon as I got the call up, you know, I felt just a, just
ครับก็อย่างแรกนะครับเขาก็ได้รับข้อความจากคนใกล้ตัวนะครับว่าได้มีรายชื่อติดทีมชาติในครั้งนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เขารับทราบว่าได้มีรายชื่อติดทีมชาติไทยครั้งแรกเนี่ยเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็ได้ทักข้อความและติดต่อไปหาคุณแม่นะครับแล้วก็คนในครอบครัวนะครับว่าว่าเขาก็ดีใจนะครับแล้วก็เขารู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีครับในเส้นทางอาชีพการค้าแข่งของเขาที่เขาจะได้โชว์ผลงานแล้วก็โชว์ศักยภาพสำหรับตัวเขาเองในอนาคต แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยที่เขาจะได้เป็นตัวแทนนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในตัวเขาเองแล้วก็เป็นตัวแทนให้กับคนในครอบครัวแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้รับใช้ในทีมชาติไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับก็รู้สึกดีใจมากครับ
เป้าหมายของจู๊ดใน การมาร่วมแคมป์ครั้งนี้ตัวเองตั้งเป้าไงบ้างครับ
So how is your like targeting like on this camp like for the
How do I feel?
yeah the, the target yeah.
Uh, the target, um, for sure. I mean, like the, the, the close by target is obviously win against Singapore in the friendly and then use that momentum to go into the game against Sri Lanka and, and win against them too. I think the long-term targets are probably everyone wants the same thing, you know. I think, you know, the with the with Thailand, we're, we're going in the right direction and we want to qualify for big, big tournaments, you know, and the World Cup and the next World Cup we want to try and qualify for. Um, and yeah, all the all the bigger tournaments coming up, and we want to do it for the, the national team as well. And that's a, you know, a, a, a big step for, for all of us as, as uh, Thai fans, as Thai people. We want that to happen. So.
ครับก็อย่างแรกนะครับเป้าหมายของเขานะครับก็เป็นเป้าหมายเดียวกันกับทุกคนนะครับในในทีมหรือว่าในแคมป์นะครับก็คืออยากจะเก็บชัยชนะนะครับในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในครั้งนี้แล้วก็ขอให้มันเป็นส่งผลดีนะครับเป็นโมเมนตัมที่ดีต่อไปในเกมที่เจอกับศรีลังกาแล้วก็เป้าอันนี้คือในเป้าหมายระยะสั้นนะครับส่วนระยะยาวก็วางแผนว่าก็เป็นเหมือนที่ทุกคนตั้งเป้ากันเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองทีมงานเพื่อนร่วมทีมและกระทั่งแฟนบอลชาวไทยทุกคนคือในเรื่องของตั้งตั้งเป้าว่าอยากจะเข้าสู่รอบคัดเลือกบอลโลกนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับอย่างที่ทุกคนตั้งเป้ากันไว้แล้วก็ในส่วนตัวเขาเองแน่นอนว่าอย่างที่เขาบอกไปแล้วว่าเขาก็รู้สึกว่า อยากจะแสดงผลงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดนะครับในนามทีมชาติ แล้วก็อยากจะรักษาโมเมนตัมของตัวเอง แล้วก็เป็น target ที่อยากจะเก็บชัยชนะไปเรื่อยแล้วก็เข้าสู่รอบต่อๆไปให้ได้เรื่อยๆครับผม
ก่อนหน้านี้ครับจู๊ดก็เคยมาดูทีมชาติไทยเล่น อยากรู้ว่าความแตกต่างระหว่างเป็นคนดูกับเป็นผู้เล่นเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างครับ
So it's like therefore, do you like have to be like uh, the fans to be like uh, to be attendants to make a watch like in terms of like the fan supporters in Thai national team? So how much do you feel like how any like any difference between like to be the spectators and between like to be the players as a Thai national team?
Like speaking for myself, right?
Yeah, yeah, yeah. All yourself.
Yeah, I mean, like watching from the outside is, uh, you know, I came to, to a game not long ago and watched the watched the team. Um, I think it was against Singapore in the World Cup qualifiers. And I mean, like the, the standard of football is very good out here, and you know, it's not expected for me to just, you know, every international get called up. That's not what I'm, you know, what I'm saying. You know, at club level, I've also got to do what, you know, is best for me, and I've got to do well at, at club level as well. Um, but yeah, for me, I, you know, I wanna be called up to every international to help to help Thailand.
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ